สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Build A Cart นะครับผมท็อปช็อตแห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพาไปเล่น map รถไฟเหินหาวเหินฟ้านะครับ เริ่มแรกเราจะมาตรงนี้ก่อนและต้องนั่งโบกี้หรือกระป๋องน้อยคันนี้นะครับ ให้ไปนั่งเลย จากนั้นก็เข้าไปจนน้ำมันหมดอู้แล้วก็ตุยนะครับ จากนั้นเขาจะแนะนำให้มาที่ร้านค้านะครับ ให้ซื้อเครื่องยนต์หนึ่งเครื่อง ราคา 125 US นะครับ เมื่อซื้อปุ๊บ มันจะไปอยู่ที่คีย์ลัดเลข2ให้เรากดคีย์ลัดปุ๊บ มันจะโชว์แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เอาเครื่องยนต์ไปติดที่โบกี้ ติด เอา หลอดนี้นะครับ หลอดสีแดงเป็นหลอดค่าพลังงานเชื้อเพลิงนะครับ นี่ ติดที่เรียบร้อยแล้วโบกี้เรียบร้อย ต่อไปเขาจะแนะนำมาให้ซื้อถังน้ำมันเล็ก1ถังนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่คีย์ลัดนะครับ แล้วก็กดที่คีย์ลัด เมื่อกดเสร็จก็จะโชว์ถังน้ำมันน้อยแบบนี้นะครับ เลือกติดตามใจชอบเลย โบกี้นี่มันจะติดได้ 3 อันเท่านั้นนะครับแบบนี้ปรับแต่งอะไรไม่ได้นะ เมื่อติดเรียบร้อย ขี่มันออกไปปูดข้ามเรียบร้อยอู้เสียงรางดังจึกจัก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  เสียงเอฟเฟกต์มันรถไฟจริงๆเลยครับ เมื่อขี่ไปปุ๊บเราตุยปุ๊บไม่ต้องกลัวนะครับเราก็จะมาวน loop ที่ร้านแหละ อันนี้คือเป็นวิธีฟาร์มเงินของ map สายพวก Build a Plane Build a Boat ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดังนั้นวิธีฟาร์มสรุปอีกทีสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นแนวนี้นะครับ ก็คือ สร้างไม่ใช่สร้างดิแบบนี้เอ้ยแบบนี้มันสร้างไม่ได้ ต้องขี่รถไฟไปแบบนี้นะครับ เมื่อขี่ไปเรื่อยๆ จนน้ำมันหมด หรือตุยปุ๊บ เราก็กลับมาที่เดิมและก็รอซื้อเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นี่มันจะรีทุก 5 นาทีนะครับ เห็นไหมผมใกล้น้ำมันหมดแล้วอุ้ยความเร็ว 200ปีด เอื้อต่อไปนะครับ ผมจะสอนวิธีฟาร์มเวลยังไง ไม่ใช่ฟาร์มเวลดิพูดผิดครับ ฟาร์มตังยังไงโดยที่ไม่เหนื่อย และก็ไม่ต้องขับรถนะครับ คือมานั่งรถเพื่อนสายเทพทูนั่นเอง หรือสายคนที่เขาเล่นมาก่อนนะครับ โอ้โหโคตรเร็วเลย 400 500เลยโอ้โห400 500อู้เร็วอู้ โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โห คือเอาง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือไม่ ถ้าอยู่ใน map ถ้าเราไปนั่งโบกี้คนอื่น โบกี้ของคนนั้นความเร็วเขาจะบวกเพิ่มอีก 50% นะครับ โอ้โห เร็วจัดพาลงลาวาเลย คราวนี้นะครับ เมื่อรถไฟผมมีคนนั่ง ความเร็วจะเป็นยังไง200ตุ๊บโอ้โหเกือบตกรางอ่ะ 400โอ้โหโคตรเร็ว โอ้เบรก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 ตรงนี้นะครับ map นี่เท่าที่ผมลองเล่นมาประมาณ2วันนะครับ map นี่เหมือนกับว่ามันจะสุ่มลักษณะ เขาเรียกอะไร ทางน่ะมันจะเป็นแบบตรงยาวๆหนึ่งสนามผมเขาเรียกว่า1สนามนะสนามที่2มันจะเป็นลักษณะ ตรงยาวติดหนึ่งและก็จะลงลอดถ้ำใต้ดินสัก2ถ้ำนะครับดังนั้นถ้าใครเจอสนามแบบเมื่อกี้นะครับ ให้เบรกก่อนไม่งั้นรถไฟท่านจะคว่ำได้นะครับมาต่อไปเมื่อความเร็ว มีผู้เล่นนั่ง4คนเป็นไง 150% เห็นไหมโอ้โห เบรกเบรกอันนี้เบรกนี่เป็นถ้ำแบบนี้ครับให้ชะลอเบรกปุ๊บเท่าที่ผมเล่นมานะครับถ้าถ้ำมันลงไปลักษณะนี้ใช่ไหมความเร็วแบบพอดีพอดีเลยจะอยู่ที่200นะครับดังนั้นใครที่เจอ map สุ่มที่มัน ลักษณะที่มีถ้ำอยู่ข้างล่างนะครับให้ชะลอความเร็วอยู่ที่ประมาณ200นะครับมันจะพอดีเลยมาดูกันโอ้น้ำมันใกล้หมดแล้วโอ้500 600โอ้ หัวทิ่มไปเลย <laughs> ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธี rebirth ว่าเราเก็บเงินเท่าไหร่ถึงสามารถ rebirth ได้นี่แหละครับ 15K หรือ 15,000 นั่นเองเมื่อเรากด rebirth ปุ๊บรถไฟเก่าของเราจะหายไปทันทีมันจะให้คันใหม่มานะครับสีเหลืองออกส้มๆแบบนี้นะครับ และเงินก็เหลือศูนย์วิธีเก็บหรือฟาร์มตังเหมือนเดิมครับให้ขี่โบกี้คันน้อยๆสีเหลืองคันนี้ ตกตุยตกตุยตกตุยหรือจนน้ำมันหมดตุยนะครับก็ให้มาที่ shop และก็ซื้อพวกเครื่องหรือถังน้ำมันต่างๆนะครับเอาไปอัปเกรดประมาณนี้แหละเห็น Tesla Battery ไหม นี่ Tesla Engine เมื่อเรา rebirth นะครับเราจะปลดล็อกทั้ง Tesla Battery Tesla Engine มานะครับถ้าอยากได้เครื่องแรง2ชนิดนี้จะต้องเล่นใน map และรอสุ่มอย่างเดียวนะครับนี่โอ้ยดูนะครับ ครบ5ทีแล้วปุ๊บโอ้ Tesla Engine ราคาซื้อจะอยู่ที่ 2,350 ดอลลาร์สหรัฐนะครับเมื่อซื้อมาปุ๊บขอโซ่หน่อยวู้สวยเว้ย พลังสายฟ้า Tesla Battery นี่เห็นไหม มาขอแปะก่อนแปะก็เลือกตามใจชอบแล้วครับอยากติดตั้งตรงไหนนี่เรียบร้อยมาต่อไปมาดูว่าพลังแบตเตอรี่เทสลานั้นเป็นยังไง พร้อมกับผู้เล่น4คนบวกโบนัส 150% นะครับมาดูกันว่าผมจะเร็วขนาดไหนพร้อม โอ้โบนัสบวก 150% นะครับ 105% Friend Boost ความเร็วจะเท่าไหร่ เมื่อผมมีถังน้ำมันเทสลาเอ้ยไม่ใช่ถังน้ำมันนี่มันแบตเตอรี่นะครับ เอ้ยตรงนี้ตรงเบรกหน่อยเบรกเบรกเบรกผ่อนความเร็วละ จากนั้นเดี๋ยวผมค่อยๆไปอะนะ งานตรงนี้นะครับเท่าที่ผมลองเล่นมาให้ทำความเร็วประมาณ 250 อย่าเกิน 300 นะครับ มันจะพอดีเลยถ้าเกินนั้นรับรองตกรางและก็โบกี้เราจะเสียหายได้นะครับมาต่อกัน งั้นเอ้ย เสียงเครื่องยนต์ไม่ใช่รถไฟละโอ้คอยดูนะครับ เดี๋ยวผมเหยียบเต็มที่ เท่าไหร่400 500โอ้โห537โอ้โห โอ้โห ค่าพลังงานหมดก็ เมื่อผมได้ Tesla Engine 1เครื่อง บวกกับ Tesla Battery 2เครื่อง มันดูกันความเร็วเท่าไหร่ ตอนนี้ขอเบรกกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่อง <laughs> ไม่ใช่ดิ รถไฟมันจะพังถ้าวิ่งเกิน 300 นะครับ ขอเบรกกันครับ จากนั้นก็เอียงขวานิดนึงครับ เอียงซ้ายนิดนึง นี่เดี๋ยวให้ทางตรงก่อนนะครับ คอยดูครับ พร้อมละเหยียบเต็มที่ go 250 แล้ว 300วูจะปี โอ้ โหเดี๋ยวโดนตัดจังหวะเอาไหมทางตรง โอ้โห600อีกแล้วน้ำมันยังเหลือเฟือ โอ้โห600เหมือนกับว่า640ครับต่อ วู ปี เอา โอ้โหโดนปืนใหญ่สกัดดาวรุ่งมา คราวนี้เมื่อ CF มาเจอผม เขาอยากนั่งรถไฟนะครับ บอกโบฟรีโอเคโบฟรีได้เลย <laughs> โบฟรี ผมพา FC คนนี้นะครับ นั่งประมาณเกือบ 20 รอบได้ เขาน่าจะเพิ่งมาเล่นแบบนี้นะครับ ผมก็เลยแบบพาเขาฟาร์มตังเลยแน่มาต่อครับ ตอนนี้ก็เครื่อง Tesla Battery 2 เครื่อง แล้วก็เครื่อง Engine หรือเครื่องยนต์ Tesla เพียงแค่ 1 เครื่องเท่านั้นนะครับ เพราะว่า ผมรอมา 300 ล้านปี ปรากฏว่า มันรีไม่เจอเลยนะครับ สุ่มยากจริงสำหรับเครื่องยนต์พวก Tesla นะครับ คนที่ rebirth เท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถซื้อได้ นี่แหละครับ map Build A Cart นะครับ ใครที่ชื่นชอบแนวรถไฟเหินเฮาแบบนี้ ก็เข้าไปเล่นได้นะครับ ไม่ยากใช้เวลาไม่เกิน 2 วัน รับรองน่าจะได้รถไฟแรงๆ แบบนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ